เอาละครับ ตอนนี้เวลา 11 โมงครับ ผมเพิ่งตื่นไล่เจ๊มันตื่นมาก่อนผม มันแกล้งผมมาแบบตบหน้า ห่มไปห่มอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมจะเอาคืนครับผม คือวันนี้ผมเตรียมอย่างหนึ่งคือตอนนี้ไอ้เจ๊กำลังนั่งตี LOL อยู่ แล้วผมตื่นมาแล้วผมเจอสิ่งนี้ มันก็คือน้ำมันเหลืองครับ ซึ่งถ้าโดนตาเนี่ย มันจะต้องแสบอย่างแน่นอน โอเค เราจะไปลองแกล้งกันดูนะครับ โอเค อย่างแรกนี่ต้องทาที่มือก่อนนะ นี่ฮะอย่างแรกเราต้องทาที่มือ ชุ่มชื้นนะฮะ ทาที่มือแล้วมันจะชุ่มชื้นนะ หลังจากนั้นครับเราเก็บใส่กระเป๋าครับ เก็บใส่กระเป๋า เจ๊ไปกินข้าวป่ะเจ๊
กินที่ไหน
นั่งเรียนไง
ไปกินเลยเหรอไปเลยเหรอ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
กูเอาอะไรมาหรือยังเนี่ย ให้ยิ้มเฉยๆยิ้ม ไปตีแอลไปมึงไปตีแอล
เฮ้ยใส่ชุดอย่างนี้มานี่มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เจมไม่รู้แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไร กูไม่อย่ามาจับอะไร
ซุปเปล่าซุปไม่ได้ขายเปล่า
บ้าหรือเปล่า นี่ นู่นไงมันมาแล้วนู่นน่ะ เรียบร้อยครับ
ไม่อยากมองเลย
Sorry bro. ยังตีแอลอยู่เปล่า เจ็บ Sorry bro.
เอาหมดเลยมา
ทำไมไม่ตีแอลดีๆล่ะลูก มึงเข้า Microsoft ทำไมวะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
You ain't